ทุกคนแบบโอ้โหหมึก
โอ้นี่เพื่อนๆหมึกทั้งนั้นหมึกทั้งนั้น
แบบลอยขาวอ่ะขาวหมดทุกคนเนี่ยขาวๆนี่หมึกนะครับทุกคน
ไหนก็มี
เนี่ยครับผมความสุขที่ทุกคนหลายๆคนไม่เคยเห็นนะครับผม ระดับน้ำความลึก140 เมตรนะครับผมเกาะซิมิลันครับผม โอ้แบบ มันขึ้นขาวหมดนะครับผมเดี๋ยวคืนนี้ผมว่าครอบไปเดี๋ยวต้อง โดนแน่ๆครับโดนแน่ครับคืนนี้ โอ้ดอกแรกเป็นไงบ้างเดี๋ยวมาดูนะครับทุกคน โอ้ยอันนี้ก็ทำการเบดเนื้อขึ้นแล้วทุกคนนะ ก็ครอบไปแล้วครับผมก็ครอบไปแล้วดอกแรกก็เบดเนื้อขึ้นนะครับผม โอ้อันนี้ก็ไม่เยอะนะครับผม50-60
อร่อยวะ
โลทุกคน50-60 โลก็พอใช้ได้นะครับผม นี่แหละครับผมชีวิตวิถีชีวิตชาวประมงนะครับผม ความสุขกลางทะเลทุกคน มีท้อบ้างมีผิดหวังบ้างแต่ก็มีความสุขนะทุกคนนะ โอ้ยจัดไปครับผมจัดไปทุกคน จัดไปครับผม คืนนี้นะครับผมก็เยอะพอสมควรนะทุกคนนะ คืนนี้ก็เยอะพอสมควรนะผม นี่หมึกสดทั้งนั้นทุกคนนะหมึกสด โอ้ยนี่กองพื้นก็ 300-400 โลนะ
มันก็เป็นมี่มั้งนี่
300-400 โลนะ พอได้เลือกทุกคนนะพอเราได้ขึ้นมานะครับผมก็เราก็จะมาคัดไซส์นะผมคัดไซส์ก็จะมีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไซส์กลางนะผม คัดไซส์เพื่อที่จะดองน้ำแข็งนะผมทุกคนนะ ลูกปลาก็มีปนบ้างนะผมลูกปลาก็มีปนบ้างอันนี้พอได้ทำกับข้าวพอได้ทอดน้ำทำน้ำพริกนะทุกคนนะ นี่ก็เป็นความสุขกลางทะเลนะผม วิถีชีวิตที่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่ากลางทะเลเขาใช้ชีวิตกันยังไงทุกคน อันนี้ก็ทำงานดอก4ดอก5นะครับผม ก็ต้อง พอครอบหมึกไปแล้วก็เบสต้องเบสขึ้นมาทุกคน ครับต้องเบสขึ้นมาแล้วก็ เพื่อที่มาเลือกครั้งต่อไปนะครับผม
โอ้ยเห็นได้นักกัน
มีลุ้นนะครับมีลุ้นทีนี้ทุกคนรู้สึกว่าจะเยอะกว่าครั้งก่อนๆนะครับผม โอ้ก็ประมาณ100 กว่าโลทุกคนนะ100 กว่าโลนะผมคืนหนึ่ง คืนนี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่นะผมต้องรอติดตามทุกคนครับผม
ได้
ต้องรอติดตามว่าคืนนี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่นะครับผมจบสกอร์ที่เท่าไหร่ ตอนนี้ก็ในเรือก็มี 600-700 โลนะผม ตอนนี้ในเรือก็มี 600-700 โลนะคุณนะ ครั้งนี้แบบแน่นมากนะครับผม ไต่ก้าวบอกว่ามี3ครับผมมี3ไม่รู้ว่า30ว่า300ต้องรอดูนะทุกคนนะ ไม่รู้30ว่า300นะผม ดอกนี้ผมว่าเน้นๆนะครับ เน้นๆ อันนี้หมึกโก๋ระดับน้ำ 140 เมตรนะทุกคน เป็นความสุขเป็นบรรยากาศที่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับผมว่าการทำงานกลางทะเลนะผม ใช้ชีวิตกันแบบไหนนะผม หาหมึกกันอย่างไรนะครับทุกคนนะ ที่ทุกคนชอบผัดกะเพรา ชอบซาซิมิกันเนี่ยทุกคน ดอกนี้แบบโห แบบเบสตึงมากครับ เบสตึงมาก ประมาณ 200 โลได้ทุกคนครับผม นะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามนะผม ใครที่ชอบก็กดไลค์นะผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนนะครับผม ว่างๆผมก็จะมาตัดต่อคลิป ทำคลิปให้ทุกคนได้ชมใหม่นะทุกคนนะ พอเราได้หมึกขึ้นมาเราก็มาล้างนะผม มาล้างก็จนกว่าจะเช้าทุกคน มาล้างทำความสะอาดเพื่อที่จะดองหมึกนะครับผม ล้างทำความสะอาดเพื่อที่จะดองหมึกนะครับผมทุกคนนะ ก็ฝากทุกคนติดตามนะผม เดี๋ยว โอ้ อันนี้เช้านะผมก็จบเป็นที่ 1,200 โลทุกคนนะ แล้วก็เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม